អូដល់ដល់ស្អែ មហើយ
รอ สวัสดีครับ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับ วันนี้เราได้มาส่งมอบงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณดอกไม้ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกเช่นเคยนะครับสระนี้เป็นสระระบบน้ำล้นนะครับผม ขนาดสระก็อยู่ขนาดสี่คูณหกเมตรด้วยกันนะครับสระนี้ปูด้วยกระเบื้องคอตโต้นะครับในสระนะครับลายธรรมชาตินะครับ เติมน้ำมาแล้วก็จะเป็นสีสวยๆฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนขอบสระก็จะเป็นกระเบื้องเมตาดำนะครับ แบบไม่ลื่นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนั่งนวดผ่อนคลายนะครับ มีหัวจากุชี่สามหัวนะครับ พอเราสร้างเสร็จแล้วก็จะ match เข้ากับตัวบ้านเลยนะครับ นี่วิวทูวิลล่าทุ่งนาเลยนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ